พูดแค่พูดว่าไง กระหม่อมอุปมาเงินเดือนกระหม่อมจะเป็นพ้นมากรากไม้เริ่มแตกนอกกับแต่ทำไม หัวเหยียบหักกับ หัวทำให้หน่อหักพระเจ้าค่ะหัวนั้นไกล ฉันสั่งหดขึ้นขั้นเงินเดือนเพราะไม่ถูกขั้นตอนนี่ อ๋อนี่ฉันเป็นวัวเหรอ เจ้านายเป็นวัวเหรอช่วยคนนี้แหละช่วยกูกันนั้น หัวแล้วชัดเดียวกัน มันเบลอปลื้อทุกที วัวนั้นใครบุญแก้วองค์ใจกับกล่าวก็ม่อมกราบข้อไปโทษไม่ได้มีเจตนารู้แต่ควรพูดไปครับอย่างนี้ เปรียบเจ้านายเป็นสัตว์นี่ควรไหมไม่ควรกับผิดไหมผิดกับ กฎหมายมันจัดศักดิ์สิทธิ์เมื่อคนทำผิดรับโทษ แต่ฉันยกโทษให้นายบุญแก้วทีหลังนายเปียกก็พูดได้เจ้านายคือวัว เพราะนายบุญแก้วไม่ได้รับโทษอะไร เอาไงดีอ่ะ มันแหม ยึดพื้นทั้ง20เลย จะได้เป็นบทเรียนที่หลังพูดจาอะไรคิดก่อนไม่ใช่พูดแล้วคิดต้องคิดแล้วพูด ยึดพื้น20กับแม่เอ้ยพระองค์เออ ไม่กลับใจหลายตรงก็เป็นบุญแล้วแหละปาก ก็ พูดไรให้ระวัง จะเปรียบเทียบปนั้นเท่าไหร่แล้วยึดพื้นเท่าไหร่แล้ว ยังไม่ได้นับเอา จะสั่ง20นับด้วยสิเดี๋ยวครับเข้าปาก <coughs> เข้าปากเดียว องค์ชายกับข้อพระบรม ราชานุญาตคุยกับปูนแก้เป็นการส่วนตัวนะครู เอาพูดดิเดี๋ยวมันมายึดพื้นแล้วนับไปครบ20ด้วย ปูนแก้ว่า ปั้นปลื้มบอกปูนกับกูแล้วป้องแป้งป้องแป้งกันมาทุกที กูสงสารมึง กูได้เดือน 70,000 เพื่อนกูตีเอา ไปไหนแบ่งให้รู้เมียมึงได้กินมึงแหละในชวนย่างด่ะ ย่างบางตอนไม่ออน้ำย่างบางตอนออมาก เขาใส่ปุ๋ยให้เหมือนกันเลยค่ายตามย่างตอนนู้ก็ใส่ตอนนี้กัน แต่มึงก็ไม่ออกกูก็ไม่ออกอย่างคนไม่ขึ้นก็รุ่นปลูปามใหญ่เบ้อ อยู่ กับเจ้านายมึงอยู่ให้เป็นนะ อยู่ให้เป็นเพื่อเจ้านายไม่มีรู้น้องกันตายก็ทำไม่ได้ ต้นไม้ใหญ่กี่โอบก็ไม่ว่าไม่มีรากป้อยตายประเทศชาติไม่ประชาชนตายมึงจำนะ กูเคยทุกเจ้านายสั่งให้โดดตึก10 ชั้น ลงโทษ ที่ไหนในเมืองจักราปิดไรสูบบุหรี่ในห้องนอน บอกก็จ้างงามสูบเวียนคนตกคิดว่านายไม่มา สูบได้ครึ่งม้วนรับกูก็เวนบุหรี่ไม้ม่อนจ้องรู้ พอตื่นองค์ชายหนูชาติยื่นอยู่แล้วทำเพื่อรับโทษสูบบุหรี่ในห้องพักใช่ไหมบอกครับผม ผิดไหมกูผิดครับ ไปโดดหน้าต่างตึกเดี๋ยวนี้ โอ้ตึกสูง10 ชั้นเดี๋ยวโดด เจ้านายสั่งไม่โดดเพื่อคำสั่งของเจ้านายกูขึ้นขอบหน้าต่างโดดบึม เห็นไม่ตายโดดกลับลงในห้องเลยเบลอ โดดลงดินงำตายโอ้แกไม่ใจสั่งมาโดดไปไหนแกบอยโดดหน้าต่างดอก แต่แกว่าเปลือแกยิ้ม แกว่าทีหลังอย่าสูบกว่าครับผมแกก็ไปแกก็ลงโทษแล้ว มึงเหมือน ยึดพื้น20มึงอายุ58มึงยึดพื้นปลื้มมึงนับไอ้เป็นมันอยู่ที่รู้จักนับ เพื่อ ยึดพื้น20ก็ปั๊มมันนั้น แล้วก็นับ1 2 9 20เช่จี20ไม่รู้แล้วกูนิ้วครึ่งชาบนู้ก็ยังกินไม่เม็ดเลย แม่แปดจ้องคนได้ตายกันนี่ ทำใจกูช่วยได้เท่านี้ เข้ามายึดพื้น20นับไม่ได้ยินด้วย แม่มทำเลยสักงวดว่า แหลมเบลอบนนั้นแต่งพ่อยำรูข้าวโต๊ะกี่ไตนี่ กูปั้นจนคนปั้นเวียนหัวพอเปิดกินเยอะ ยึดพื้น20กลับพร้อม มันพื้นกำปั้น1 2 9 20เอาเท่าไหร่ เท่าไหร่แล้วบุญแก้วแล้วพื้นไม่ได้ฮะไหนเบลอเท่าไหร่20ครับผม ไปนั่งครับผมแม่มจริงว่าป้า มึงได้โปรกเม็ดควันแล้วกู มึงเรือถูกจริงกันวันก่อนเนี่ยมึงเตียนุสาวรีย์ พระยารัตดาน มึงปัดเรือกูไปขึ้นตอมเลยนะนายโยง แต่หมดแดงก็มีใจตอมตอนนั้นกันนี่ใบดอกแต่หมดแดงเต็ม ได้ช่องรอยเรือใบขับรถพอมาตึงหน้าโรงแรมเรือ ควายแหลบแปรมแปรมแปรมมันลาวกว่าก็ตั้งด้าน ไข่ตุ่มต่อมก็เสียได้ตั้งช่องรอยเรือใบหมดแดงครบค่อยแซ่บมัดกูคิดว่า มึงทำเรือกินหยัดแหมมจากช่องรอยเรือใบกูกินมัด แต่ขับรถคอยแล้วไปถึงบ้านนอน แล้วก็คนไม่ชวนแล้วคนตายายไรก็คว้างต่อไม่เซ็ตนี่แล้วก็ตั้งไฟแล้วไป นอนนั้นเนี่ยกูกันว่าจะเจ้าขี้เต็มมัดก็ว่าหนักมาจากไหนขี้ใบไม้เต็ม กูว่าเพิ่งโบกันเร็วโบมานาน อะไรอ่ะ อันไหนเพียกเข้าไปดูดิ องค์ชายกล้าก็ม่อมเข้าไปดูกับมันรายงานเหมือนบุญแก้ว หน้าที่เปลี่ยนวิธีการขอให้พระองค์ทรงพิจารณาเปลี่ยนยังไง รูปปั้นนี้ถ้าไม่ดีก็ไม่วางข้างหน้า กล้องได้อยู่ข้างหน้ากล้องนั้นดี อะไรนกกรงหัวจุกตัวในแควนหน้าบ้านตัวนั้นร้องครบพยาง มันร้องไงแควกตีเหลียวคิก แต่ถ้าตัวไหนร้อง ไม่ครบพยางอยู่หลังบ้านตึงตัวช่วยให้ปันจิกคลี่ก็ไว้หลังครัว มึงรู้เพื่อ ดังหลาบอกมาแน่ครับครู จริงนะ ของดีก็ไว้โชว์แน่นอนตู้โจรู้ในตรงประตูตัวนั้นช่วย จริง แล้วมันมีความหมายนกกรงที่ร้องนั้นความหมายไง คำว่าแควกภาษาว่ารังนั่นแปลว่าส่งข้าวครับ ใช่ ถ้าภาษาเราคำว่าแควกนี่ไม่ตึงแต่จะชวนแควกกี่อย่างแต่ถ้านั่งดาลุงแควกคือแควกรูป นั่งนี่ มาจากนั่งวัวโอ้นี่ในเปียกมาจากหนังวัวพระเจ้าค่ะหนังวัวอะไรเนี่ยนั่งวัวชนที่อำเภอบุญพินคำนั้นให้นั่งอาจารย์ณรงค์มาเป็นนั่งวัวชนชนะ39 ครั้งในเปียกนี่เหรอพระเจ้าค่ะ ไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้ตัน องค์ชายครับผมก็ประท้วงครับ เห็นเจ้านายไม่รู้เรื่องเลยพูดรายงานเท็จรายงานเท็จมึงก็โดนไล่ออก ทำไมพูดแก้วไม่มีหัวชนตัวไหนกับหนาได้ถึง39 ครั้งพูดเท็จ จริงไหมเปียกจริงครับชนะ39 ครั้ง ผมเริ่มตั้งแต่มันนัดจนแกงเนี่ยก็ตุบๆนู่น มันชนปลวกเลยปลวกก็หนามาเลยอยู่เจ้ยไม่อันยิกแหมจัด ที่หลังไม่รู้เลยอย่าไปพูด จบควรแล้วกูกันนี่ เลี้ยงมันมาแหม ชนะ39 ครั้งพระเจ้าค่ะ มาจากหนังวัวชนที่ไม่เคยแพ้พระเจ้าค่ะแล้วเรามาจากหนังวัวอะไร ตายคนนี้ตาย เรามาจากหนังวัวอะไร เฉยๆฉันจะดูดิ เราเป็นหนังวัวอะไร องค์ชายกับคราวคิดว่าพระองค์น่าจะมาจากหนังโคอสุภราช หนังโคอสุภราชเป็นหนังโคที่เป็นพาหนะทรงขององค์พระอิศวรบนสวงสวรรค์พระเจ้าค่ะสุดยอดเลยจับมือหน่อยเพียกโอ้มันเข้าใจพูดไว้ แล้วปูดแก้วอ่ะปูดแก้วมาจากนั่งหัวปลัดบอกับจัดแม่จัด กูไม่ได้จะได้เพียกอย่างที่กูไม่บาดใจ มันเป็นลูกโคผสม ใต้น้ำนอนจ้ะ จนแพ้เพื่อนตัวเติบจนแพ้เพื่อน ปีนเมียยกข้ามาจากตานาควังโนนเมียลีก ยังไม่ตันหัวลำบ่อพลวมเลย ล้อโบงแดงอยู่ มาจากไหนมาจากตำบลเขาเทศเขาให้นั่งจะเด็บเรียกมึงพอจะกู โกรธเป็นกันอะไรอยู่แกล้อกันเล่นแล้วล้อเพื่อจะไม่ตายเลย เมียก็ไม่ได้ปีนกู ก็พูดเล่น ก็ล้อมันมั่งดิ ล้อไรป้อมมันยังเคยปีนเมีย แล้วเอาไงดีอะเปียกลองกาดแลกครับ ของไม่ดีไม่อยู่ข้างหน้าเอาลองอธิบายแล้วไม่ได้เรื่องไปหาสำนักใหม่ หวัดดีครับ นั่งตรงนี้คงรู้ว่าผู้หาไรไปไหนมาไหนนะองค์ชายหนูชาติต้องการที่ชวนดลจิตดลใจ ให้อาจารย์มาไวๆนะ เอ ซีรนัมบีเล ไอโยไอโยไอโยใจโยใจโยเบกิลานิมาลิตาเนี่ยนะมินี สารนัมเบจฮันเน สารนัมเบจนันเนจัดจันมีตันนารเมนโคเมนเล ให้ตายพวกแกที่ไม่เห็นด้วยตาฉันไม่เชื่อนะ รูปปั้นดินเผาได้แท้มันเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวได้ยังไงคุณแก้วเห็นไหมสักครู่เห็นกับเห็นยังไง คงใจคราวก็ตกใจข้อบรินเองจับหลู มันไม่จัดกับพอกาวอยู่ว่างใคร โรปลาก็ลืมมัดจะกงขู่ไหม องค์ใจรับจังจำหนองเปียกโยกไกลชิดเออใช่ เปียก บุพเจ้าค่ะ เห็นรูปปั้นมันเคลื่อนไหวไหมสักครู่องค์ชายก็ไปอย่าโดนกล่าวกระหม่อมอยู่จิตเกินแหละไม่จัดไอ้ยา นิ่งเมื่อนป้ากวยแดงตอนอาจารย์เลยน้องเปียก องค์ใจกับเป็นกราบตูนปลื้อโยกไกลจิตถึงแล่ไม่จัด นายพูดแก้วก็ไม่ยอมรับ ใครชิดแล้วไม่เห็นได้ยังไงมันจิตเกินเด็กน้องเปียกมึง เราหญิงจิตแก่นั้นมันหญิงจัดแก่นั้นนั่นนี่จิตไม่จัดหรือ พูดจามีเหตุผลนี่ คนเราไม่เหมือนกับพระองค์ที่เราเกล้ากระหม่อมถ้าปุ่นแก้วมันหวานหญิงจิตหญิงจัดเอาละเกล้ากระหม่อมยอมรับมันเป็นคนวิเศษ แต่เกล้ากระหม่อมอยากดีตามมันนี่ถามว่าไง มึงได้หญิงจิตตับใจจิตแก่ไหนดงเปียกแก่ตาแก่ไหนกูจัดแก่นั้น มึงลองบอจำนวนก้นตามึงแต้วบนดิ เอาข้างขวาแต้วเดียวพอ เพราะไม่มีสิ่งใดจิตรูตาขวาก้นตาแต่มึงบอตู้ตองเงินเดือนกระหม่อมเดือน 70,000 โอนนั้นไปเลย10 ปี ถ้ามันบอจำนวนคนตาตุก เมื่อกี้จัน แม่บุญหล่นทับเลยเว้ย <laughs> ไม่ต้องสร้างความดีความชอบอยู่ๆเพื่อนเอาเงินเดือนมาทูลให้เลย เอาบอกมาได้พูดแก้วฉันจะเป็นกรรมการอย่างยุติธรรม ขนตาแถวบนข้างขวาใช่ไหมเปียกข้างขวา ข้างเดียว ขีดเส้นขีดเส้นนะ ถ้ามึงไหวเห็นชัดขีดเส้นขีดเส้นนายบุญแก้วอ่ะการรุ่งกันตุ่มไปไอ้เป็นนี่ก็ตายนี่กูกัน แม่มแปรตาย ฉันบอกแล้วพูดจากันในเปียกต้องระวัง เปียกยืนเป็นยังไงก็ม่อมคิดว่าท่านน่าจะเป็นครูบาอาจารย์อะไรสักอย่าง ครูบาอาจารย์อะไร อาจจะเป็นครูโนราครูกลองยาวครูลิเกป้าหรือว่าครูมัดครูมวยเพราะลักษณะตาเต้นนี่เหมือนครู ลิเกป้ากับเพราะการแต่งเนื้อแต่งกายเหมือนลิเกป้าลิเกป่านี่มันคืออะไร ลิเกป่าคือการแสดงของชาวอินเดียกับ เกิดขึ้นครั้งแรกที่อำเภอกันตังสมัยนั้นพญารัชดานุประดิษฐ์เป็นเจ้าเมือง คนชาวอินเดีย ลงเรือมาลำหนึ่ง7 คนในเรือลำนั้น7 คนกัปตันเรือเป็นแขกแดงเขาเรียกแขกแดงแค่รักในศิลปินศิลปะ แล้วมาอยู่ที่อำเภอกันตังเป็นลามแปลภาษาตั้งประเทศให้พญารัชดานุประดิษฐ์ และแกเอารมนาใจภาษาอินเดียก้อนที่ลั่งบอกแกงภาษาบ้านเราแกเอาภาษาบ้านเราใช่ก็เป็นแบบไหน ฮีเล เกตี อิเลอิเลอิเลกตี เล อะไรเนราม หัวกำเจินโกรละมาอยู่เนื้อกล่าว เกตา โอ้มันยอดจริงๆจับมือหน่อยเนี่ยเบียก สุดยอดเลยเอาขึ้นเองเงินเดือนจาก 70,000 จะเอาแสนเอาล้านก็ได้ฉันยอมรับแล้ว บอกตัวเลขมาฉันจะอนุมัติให้เอาเดือนละเท่าไหร่บอกมาเลยเนี่ยต้องขวดให้มันรินเองปนนั้นที่ เฮ้ย น่าโรเจ้าได้เหมือนกันนี้ งานต้องขวดให้มันรินเองอะไร มันเก่งอ่ะมันรู้ประวัติศาสตร์รู้ที่ไปที่มาของศิลปะเอาเดือนเท่าไหร่นายเปียก ไม่ขึ้นแล้วความเกรงใจกูกันนะ องค์ชายเข้ามาเพื่อให้พระองค์ได้ศึกษาวิชาความรู้เงินเดือนค่าราชการเรานี่เป็นภาษีรายได้ของพี่น้องประชาชนทุกบาทสตางค์ญาติเอื้อแรงงานก็ใช้ให้คุ้มค่า 70,000นี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ไม่เอาแล้วใช่ไหม คิดที่ก็สัก 90,000กับแต่เกรงพระทัยพระองค์ดูที่นายบุญแก้วขนาดฉันเปิดโอกาสแต่มันบอก5 ล้านยังก็ต้องให้มัน จะเอาสัก 90,000ยังเกรงใจเราพระเจ้าก็นั่นเอาแสนเลย ไม่ต้องคิดลำบากนับแต่วันนี้นายเปียกเงินเดือนเดือนละแสนเป็นพระมหากรุณาธิคุณถึงไม่รินเองก็ต้องจอกให้เพื่อนรินไม่จักรับก็เต็มเหมือนกัน เว้ยแล้วครูโยอยากเลย จ้าเออร์ลี่เออร์ลี่กับโบแหละ ในเปียกลองเชิญนี่เป็นครูอะไรให้บุญแก้วเชิญนะครับมันไม่ได้เงินเดือนดิไปบุญแก้วไปเชิญรู้เรื่องว่าท่านเป็นครูอะไรจะให้100,000เท่าไหนเปียก ไม่แล้วครับผมเอา8,000อย่างนี้ไม่ปรับ คนวันจันทร์เกณฑ์นายไม่ขึ้นตามใจวันไรเลยครับโบ ลองเชิญดูดิ หัวคำเจิญครูมาอยู่เนื้อกล่าวเกตา เกตา ราชครูมากองนองในลองในลองลุกขึ้นมา โอ้เจ้านก นกเอ้ยนะบินลาดง ใจแล้วครับใจแล้วอะไรลิเกบ้าตอบรับแล้วแหมมาปอบกันเข้าเหลา มาเน่เด้ปอนะ ปอเงินนะบินลาดงอย่าปล่อยให้ลงปล่อย ลูกเงยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะกินแล้วแต่ว่าแค่ไหน เน่นี่นุย ยัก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  นุยเออ นุยเออ นุยเออพอลุกขึ้นแล้วถามว่าลูกแก้วนี่จากไหนกันมา องค์ชายไอ้ยาบุกบลอติติยาโล อาจารย์มีดีดีแกเลยกาโตโยต้าวิโก้ มันแน่ได้องค์ชาย องค์ชายนี่จากเวียงวังมอมพอรับสั่งให้มาเรียนวิชา เอลาเก มาลิกันติโลกันเน เอลาเกมาลิกันติโกติโกกันเล ไอ้เล่วังกาไอ้มันตุลาไอ้วัวครอก ไปวุ่นวายไรบุญแก้วก้นกาดอุ่น อะไรนะคนขาดหุ้นกับ คนขาดหุ้นนั่นมันคืออะไรเสียสติ นี่แสดงอะวิกลจริต น้ำตาไม่เคยได้อาบเป็นปีเป็นชาติจนกี่คุ้นกี่โคลนจับนี่มันรูปัน กว้านกระเจียงไม่ออก โชคหลังมาจากปลาหนึ่งแล้ว นี่คงจะมาพบกระตอมรางนี้ เลยขึ้นไปอาศัยขึ้นไม่เป็นมาหนังจน พอเสียสติแน่นอนมาจากอะอย่าเข้าไปหรอกนั่นจ้ะ คนบ้าละดีมดีลำตามกฎหมายก็จะเอาโทษได้นี่ โอ้คนเสียสติ คนเสียสติเปียกกูว่าแพร่ยตีแล้วก็กูไม่ได้ตึงจะป้าละคนหนึ่งนี่ เปียกว่าเสียสติไหมองค์ชายกล่าวเป็นผู้รับใช้พระองค์ สติปัญญาแกยิ่งง้อยเล็กๆนี่ใจเอ็นปลื้อพระองค์เปรียบมันดวงอาทิตย์ ที่เจอจ้าด้วยพระบารมีสติปัญญากล่าวให้รู้ว่าเจ้านายปลื้อเข้าใจพูดโครงนี้โครง กูมาโครงคุณแกแต่คนเราต้องอยู่ให้เป็น มึงแลเดือนมีนะใบย่างพลัดมดตุกส่วน ไม่ใช่มันโครงแดดแต่มันรู้ว่าถ้าเอาใบวายไม้น้ำในดินไม่ได้กินมันตาย มันจึงทิ้งใบออกกิ่งวายควนลงคอยแตกไหมเนี่ยคำพูดอย่างนี้นายบุญแก้วพูดไม่ได้เลยโรตุกทิ้งนี่แต่พูดไม่ถูก มีอะไรเปียกรู้และพูดไม่ได้ทำไม่ได้ มีครับ ในมึงเหล่าไอ้ผีล่วงเป็นอุทาหรณ์ซ่อนใจจากเรื่องนี้น้อง รู้เลยทำไม่ได้ เรื่องอะไรในเปียก พอผมเมื่อก่อนแกเลี้ยงวัวชนครับ กลางคืนจะก่อไว้หลายยุงให้วัวทุกคืน มี รู้มาตวง ตั้งแต่เล็กๆนอนแล่พอจุ่มไฟบอกไฟดับพอเอาดูนฟืนมาชนกัน มันแล่ทุกคืนรู้ว่าทำมันนั้นแล้วไฟติดจนเป็นมาตึก ถ้าคืนไหนพอไม่ลงไปจุ่มไฟมาอันเปล่าไม่รู้จักเอาดืนฟืนมาจนนั้นแหละรู้แล้วทำไม่ถูกมันต้องเอาเรื่องหมามาเล่าให้ฟังแหมมันจัด เรื่องเอิร์ดก็ลุยไม่เล่ามาเล่าเรื่องหมาจุ่มไฟ ก็วิกลจริตไม่เปียก มันต้องทดสอบกับคนเราจะไปสรุปไม่ได้เราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา ให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเราพระเจ้าค่ะไหนลองดิ ไอ้บ้านใจไก่วะปลื้อ แล่หน้าตาก็รู้มองแม่งมองแม่งมันแมวกล้าวอยู่ ฮีเจอ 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 ไม่วิกลจริตครับ รู้ได้ไงแกรู้จำนวนและรู้เข้าใจปฏิบัติตาม องค์ชายเข้าไปให้เกียรติ ฉันเรียกว่าครูก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ ให้เกียรติเขาก็ให้เกียรติเรา เราไปตึ้งที่เขาวัดสวัสดี ผู้ข่าวก็ตอบว่าสวัสดีกลับแน่นอนแต่เราว่าอุบาท มันก็ตอบว่าอุบาทนะนั่นไงให้เกียรติเขาก็ให้เกียรติเรา ตอนนี้คอยพูดกันแล้วว่าขึ้นกันจนไม่เอาแล้วจวนนัว กูไม่แล้วช่องปัญหานูก็ไม่รู้ได้เท่าได้แล้ว ให้เกียรติเรียกท่านว่าอาจารย์ไปก่อน สวัสดีครับท่านอาจารย์ผมชื่อนุศาสตร์ราชโอรสเด็จพ่อวัชรพลพระแม่เจ้าศรีรัตนาจากวังหลวงสักการะเดินทางสืบหาครูบาอาจารย์เพื่อศึกษาเรียนรู้เติมเต็มให้ตัวเองสัก1 ปี อาจารย์ชื่ออะไรครับ เป็นครูไหม รับศิษย์ไหมครับ รับศิษย์ไหม เหมือนแกในจากเบื่อแรงนี่กูแหละแต่ลมแรงไรได้น้ำท่วมปาก ท่านเป็นครูไหม บึกกี้ บึกกี้โดยต้องตีตะดุง พอจือหรือจัดนกคือตึงขี้ลุก อะไรนะจือหรือจัดนกคือตึงขี้ อะไรอะว่าแกบ้านี่